บรมพรหมฤาษีกัศยปเทพบิดร ทรงเป็นหนึ่งในคณะพระประชาบดีผู้เป็นใหญ่แห่งพระพรหมธาดามหาเทพ ทรงมีพระชายา 13 พระองค์ ผู้ทรงเป็นมารดาแห่งเทพ อสูร รวมถึงสรรพสิ่งทั้งหลาย พระชายาทั้ง 13 พระองค์ล้วนเป็นบุตรีแห่งท้าวทักษะประชาบดี ดังนี้ 1. พระแม่อทิติ มารดาแห่งสกุลธราทิตและทวยเทพทั้งปวง 2. พระแม่ทิติ มารดาแห่งพระวายุ สกุลมารุต และเหล่าอสูรไดทยะ 3. พระแม่ธนุ มารดาแห่งสกุลทานพแทศ มีบุตร100 ตน เป็นปีศาจผิดรูปผิดร่าง เรียกว่าทานพ 4. พระแม่อริสดา ให้กำเนิดนางฟ้า คนทัน กินนอน กินรี 5. พระแม่สุรสา ให้กำเนิดงูใหญ่ทั้งหลาย 6. พระแม่สุรพี ให้กำเนิดบุตรกึ่งวัวกึ่งควาย และโคกามเทนุ 7. พระแม่ตามรา ให้กำเนิดบุตรกึ่งอูฐ กึ่งม้า กึ่งแพะ นกทั้งหลาย และให้กำเนิดบุตรี4 องค์ 8. พระแม่โกรธสา มารดาแห่งปีศาจสกุลโกรธวสา1 ล้านตน 9. พระแม่อิรา ให้กำเนิดนางไม้ ต้นไม้ และสมุนไพร 10. พระแม่กัทรุ มารดาแห่งนาค อาทิพญาอนันตนาคราช และพญาวาสุกรีเป็นต้น 11. พระแม่วิศวรา ให้กำเนิดยักษ์และปีศาจไม่มีสกุล เรียกว่ารากสด 12. พระแม่มุนี ให้กำเนิดเหล่ามุนีทั้งหลาย 13. พระแม่วินิตา มารดาแห่งพญาครุฑ พระอรุณ และพระแม่เสาทหินี พระกัสยปะเทพบิดร ทรงเป็นผู้นิพนธ์คัมภีร์ฤคเวท มันทละที่ 9 ซึ่งเป็นส่วนที่กล่าวถึงการประกอบพิธีด้วยน้ำโสม เรียกว่าโสมะปาวมาน ในคัมภีร์วายุปุราณะบันทึกไว้ว่า พระนามกัสยปะมาจากการที่พระองค์ท่านทรงโปรดปรานการเสวยน้ำโสมที่เรียกว่ากัสยะ พระกัสยปะเทพบิดรทรงอวตารเป็นพระวสุเทวะ ผู้เป็นบิดาแห่งพระหริกฤษณะอวตาร นอกจากนี้คนในยุคโบราณยังเชื่อกันว่าแคว้นกัสมีร์หรือที่รู้จักในชื่อแคชเมียร์คือดินแดนที่ได้รับพรบารมีแห่งพระกัสยปะเทพบิดร ตามหลักวิชาแห่งวัดพระศิวะเจ้า ตันตระเทวาลัย เชื่อว่าการบูชาองค์บรมพรหมฤาษีกัสยปะเทพบิดร เป็นการขอพรให้ได้รับบารมี ได้รับมหามงคลทั้งปวง และขอพรตามใจปรารถนา บทบูชาบรมพรหมฤาษีกัสยปะเทพบิดร โอม พรหมกัสยปะเทพบิดร สีโอม สี่จบ สำหรับผู้ที่รักและศรัทธาในพระองค์ท่าน เชิญมาสักการะได้ที่วัดพระศิวะเจ้า ตันตระเทวาลัย ประดิพัทธ์ 21 สะพานควาย